สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับเสม็ดดั้มซิ่งนะฮะ
หน้าอย่างหลัง ซ้ายอย่างขวา
วันนี้เราอยู่ที่บ้านตารามนะครับ ตำบลสองชั้น อำเภอกระสัง ทำอะไรครับ
เทคนะ เทคครับ เทค
เปิด เฮ้ย บล็อกนี่มันไม่ค่อยดีดิ
เนี่ยบุ้งจริง
ทำไมไม่เอาบล็อกใหญ่มาข้างบนน่ะ
ปุ้น ถือใจ เฮ้ย ปุ้นเฮ้ย
ของแท้
เฮ้ย น็อตนี่ยังรวมอยู่เลย
นี่
นี่
เนี่ย มันไม่แน่น
เออ ก็ไม่ใส่น็อตไหม
ไม้ไม่มีครับ ไม้อยู่บ้านผมครับ
เช็ครถครับ เตรียมความพร้อมครับ พรุ่งนี้ลุยครับ โอ้ ข้างไม่ดำจำกันไม่ได้ <laughs> นี่เช็ครถครับ แคะดินแคะ
อยู่กับ EH 700 นะฮะ
ช่างจุกบรรลัยยนต์ครับ
ไอ้ใบเทคมันหนีบไป
คันนี้ก็เช็คไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่ครับ
ของพี่หายห่วง ของพี่สบาย
เลี่ยมเลยครับ เด็กรถดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ
คันนี้เด็กรถไม่อยู่ครับ
นี่ครับ ขับอย่างเดียว
ไม่รู้จะเคะอะไร
<laughs> ขับอย่างเดียวครับ ไม่ลงงานไม่แคะครับ
นี่ เอาคันไหน เอาคันไหน เอาคันนี้
เลี่ยมๆ ไปเลย
ครับ ตอนนี้เหนื่อยแล้วนะฮะ
โอ้ ฟางยังไม่ออกไม่หมดเลย บอกเหนื่อยแล้ว บอกจระบี
ทำไมบัตรกระบาล อ่ะ ผมพูด
เหลี่ยมๆ เด็กรถบอกไม่ให้เปื้อนเลยครับ ฟ้าฝนวันนี้เหมือน ฝนจะตกเลย
นี่นะมันจะออกง่ายๆ โคกเหนียว
เดี๋ยวใส่น้ำแป๊บเดียวละลาย
เหลี่ยมๆครับ เดี๋ยวไปดูไอ้เปิ้ลทำอะไร เสร็จแล้วนะ
เขาจะยิงโกนมันคลี
ยิงอะไร
ยิงน้ำ
สายยางไม่ถึงดอก
ถึง เขาไปเอามาต่อใหม่แล้วแกไม่รู้เรื่องอะไร
เฮ้ยตู้เชื่อมเนี่ยเสร็จแล้วทำไมไม่เก็บ
เดี๋ยว
เชื่อมหมดยัง
เสร็จแล้ว เก็บอะ โอ้ใครจะกล้าขับอย่างนี้ เช็ครถอัดจระบีครับ ยามเย็นครับ เฮ้ยมีน้ำยาขัดไฟเดี๋ยวอยู่หลังกระบะเอามาขัดดู เอาไอ้นี่
คนขับไม่ว่างครับ
เอานั่นป้ายไว้ป่ะเดี๋ยวพี่ขัด เอามาป้ายไว้นะ
เก็บของก่อน
เออเก็บของก่อน โอ้ เนี่ย พี่ร็อก เงาวิ่ง เงา ครับ ลูกน้องดีครับ ขับแล้วรู้จัก รักษาอย่างนี้ดีเยี่ยมเลยครับ คุณปู่ของเรา เอ้ย นี่ก็ยังไม่ได้เป่ากรองเลย EH 700ครับ เหลี่ยม
รถไม่อยู่ฮะเด็กรถไปเที่ยว
หน้านี่ทำสีอยู่ ยังไม่เสร็จนะครับ ใส่ ซื้อมาก็จะทำใหม่ ครับ ใส่ก่อนใส่ได้ใส่ไปก่อนนะครับ เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็น นี่ครับ ทำใหม่หมดครับ ไม่มีที่เหยียบใส่น้ำมัน
ไม่มีเนื้อไปมาตกนะ ดูที่นั่ง
นี่ก็แปลงใหม่ครับ แปลงที่เหยียบใหม่ เวลาโกยข้าวก็จะได้ง่ายๆ
จิตแล้วนะ
นี่ครับ ไปขึ้นมาโกยข้าวนะ อันนี้ก็ เช็ดอย่างเดียวครับเด็กรถเช็ดอย่างเดียว อาจจะระบีแล้วครับเช็คพรุ่งนี้ ลุยงานแต่เช้า ไม่คือ
บอก
ให้ไปยิงแช็คยิงแช็คไป
สายยางมันไม่ถึง
ถึง
ถึงไหม
เอามาเร็ว
ไหน
นู่นหมอเอาเก็บคือ
เอา
มันเลี้ยวตร
ล้างตัวไหนล่ะ
ตัวบน
ข้าวโลกนี่
เออห้าว
เอ้ยเดินมาล้าง ฝั่งเนี่ย
เอาโอ้
เนี่ยล้างฝั่งนี้
เลย
ล้างออกหน่อยนะ รถเก่าแล้วดูแลมันหน่อย เนี่ย ล้างทำความสะอาดหน่อย
รู้ ฝากซื้อได้เปล่า
อะไร
ซื้อสีฝากซื้อได้เปล่า
ซื้อที่ไหน
ไม่
ฮะ
โซ
มีอะไรซื้อ
ขยันไปขยันมาไหมล่ะ ไปซื้อตอนเช้ายิงตอนเช้าก็ได้
ไม่ทันหรอกตอนเช้า
ก็ลืมว่าพากันตื่นแต่เช้าอะเนาะ
เออ
ยังไงก็ตื่นแต่เช้า
แต่เช้าพรุ่งนี้เช้า
สีฟ้าหรือวะ
สีฟ้าหมดแล้ว
เฮ้ยยิงนิดเดียวเอง
ยิงอะไร
ไม่เชื่อ
สีแดงเหรอ
น้ำมันตื่นละ
สีขาวเฮ้ยต้องยิงดอก มันปิดไอ้นี่ไปมันก็ปิดเลย
ตี 5 กว่าตื่น
เออ
ใช่ฉันได้ยินเสียงตื่นทีไรเลยเมื่อเช้าก็ตื่นสายเมื่อเช้าตื่น
นี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ได้ยินเสียงอ่ะ น้องตื่นแล้ว
อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
โลด้วยนะ